มื้อนี้ก็พามาเบิ่งเด้อครับ การตอนต้นบักพร้าวนะฮะ ตอนต้นบักพร้าวตอนได้บ่ ตอนได้เด้อครับ ถามว่าตอนเพื่อหยังนะครับ ต้นนี้บ่แม่นต้นบักพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นต้นบักพร้าวโบราณบ้านเฮานะครับ ตอนเพื่อว่ามันสูงแล้ว สิเอาลงมาเฮ็ดจั่งใดให้มันต่ำนะฮะ ก็ตอนนะครับ เกือบติดปลายนะครับ เกือบถึงปลายนะครับ เหลือแขนหนึ่งจะถึงก้านใบแล้ว เวลาเอาลง เอาลงจั่งใด ตัดเหง้าเลยนะครับ ง่ายๆ นะครับ คือการตอนต้นมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวจะบอกวิธีนะครับ หลังคลิป นี่ครับ ต้นบักหมากเฮาก็ตอนได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ 45 มื้อถึง 60 มื้อนะครับ ถามว่าเป็นหยังคือคิดว่าตอนได้นะครับ เบิ่งฮากนะครับ จะออกตามตานะครับ ออกตามตาของแต่ละป่องละป่องนะครับ จริงแล้วสามารถตอนได้นะครับ ตอนเพื่อให้มันต่ำนะครับ ส่วนมากที่เขาโฆษณาขายกันนะครับ ว่าบักพร้าวพันธุ์เตี้ย เขาก็จะตอนเอานี่แหละครับ แล้วก็ตั๋วขายเบี้ยตื่ม ง่ายๆ ตามป่อง ตามป่องแต่ละป่อง เราจะเอาเลื่อยบักก่อน เลื่อยบักแล้วก็เอาพร้าถากขึ้นไปนะครับ ให้เสมอเลื่อยนะครับ บ่ต้องเลิกแฮง ประมาณนิ้วหนึ่ง นิ้วหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดแบบตอนต้นไม้ธรรมดาแหละครับ หัดดีๆ เอายองบักพร้าว เอาหยังขี้เลื่อยใส่ข้างใน ประมาณ 45 มื้อนะครับ เห็นผลนะครับ มีบักพร้าวพันธุ์เตี้ยกินอยู่เฮือนเลยครับ